วันนี้ก็มาเซอร์ไพรส์มาเปิดตัวด้วย เปิดตัวเรื่องอะไรคะ
ค่ะ
ก็วันนี้ก็
ตัวพรีเซนเตอร์
เปิดตัวพรีเซนเตอร์คู่
ค่ะ
ครับเป็นพรีเซนเตอร์คู่งานแรกครับกับ The Icon Group สินค้าก็เป็น
ค่ะ
Icon Meal ครับเป็น Meal Replacement ครับ
ค่ะเซอร์ไพรส์ไหมคะมินที่แบบว่าที่เขาสนใจธุรกิจเราด้วยอะไรเงี้ย
เซอร์ไพรส์เพราะว่าแบบไม่คิดว่าเขาจะกล้าขึ้นมาบนเวทีแล้วก็แบบ join project แต่แรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตื่นเต้น
ถามว่าทำไมตัดสินใจมาเป็นพรีเซนเตอร์ต้องศึกษาข้อมูลก่อนเหรอคะพี่เควิน
ศึกษาครับศึกษาจริงๆแล้วก็เป็นคนที่ใส่ใจเรื่องสุขภาพอยู่แล้วเนาะในสังคมตอนนี้ที่ชีวิตทุกคนก็เร่งรีบงานก็มากขึ้นอากาศก็
ค่ะ ค่ะ
climate change ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะครับก็พอมีสินค้าตัวนี้มาแล้วก็มองว่ามันน่าจะสร้างคุณค่าให้กับผู้บริโภคได้ดีทีเดียว
ค่ะ
นะครับก็เลยลองมาลุยตรงนี้ด้วยกันครับ
อันนี้ตัดสินใจเพราะมินหรือเพราะสินค้า อันนี้ถาม
ทั้งคู่เลยครับ
แล้วก็ แล้วตัดสินใจเพราะมินเพราะว่ามินใช้แล้วเขาก็ดีด้วยใช่ไหมคะ
ก็จริงๆจริงๆเรา support เขาทุกเรื่องอะครับแล้วก็รู้สึกว่าเขาก็มี passion ด้านนี้เขาก็เป็นคนรักสุขภาพอยู่แล้วก็เลยมาลุยไปด้วยกันทั้งเรื่องตัวสินค้าแล้วก็การออกกำลังกาย
ค่ะ
ครับ
วันนี้ตอนขึ้นเวทีเขินไหมคะ
เขินค่ะเพราะว่าแบบ ไม่ <laughs> ไม่รู้จะวางมือวางไม้ตรงไหนเลยอ่ะเออก็บิดบิดไปมา
ต้องมีการซ้อมก่อนเนาะเมื่อคืนว่าแบบเฮ้ยพูดอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยมีไหมคะซ้อม
ไม่ได้แบบ real มากเลยค่ะสดสดมากเลยค่ะ
ถ้าจะเรียกว่าเป็นงานคู่งานแรกได้ไหม
ใช่ก็ถือว่าเป็นงานแรกเลยค่ะวันนี้ก็มานำเสนอแบบคือเราก็ต้องใช้จริงอะเนาะกว่าที่เราจะมาพูดหรือ
อืม
present ได้อะเราก็เข้าโปรเจกต์อย่างมินก็ลดไป9กิโล
อืม
แล้วก็ใช้สินค้าตัวเนี้ยจริงๆในการทดแทนมื้ออาหารแบบอาหารครบ5หมู่อะไม่งั้นคือคอนเซ็ปต์ก็คือการลดน้ำหนักมันไม่ใช่การอดอาหารเนาะ
ค่ะ
อืม
มันคือการกินสารอาหารที่ถูกต้องและครบ5หมู่มากกว่าแล้วกินให้อิ่ม
ค่ะ
แต่ว่าแบบ หลายคนแบบแต่ก่อนหน้านี้มินก็ไปแบบเหมือนอดไงอดแล้วมันก็กลายเป็นว่ากล้ามเนื้อมันหายแล้ว
โอ้ย
fat มันก็ลงนิดหน่อยอะไรอย่างเงี้ยคือน้ำหนักที่ลงไปมันกลายเป็นว่า มันไม่ใช่ตัวไขมันที่ลดไง
อืม
ก่อนหน้านี้มันก็เลยกลายเป็นว่าเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเดี๋ยวผอมเดี๋ยวอ้วนเนี้ยก็น้ำหนักก็เลยขึ้นไป55โลใช่แล้วก็กลับมาตอนนี้ก็เหลือแบบลดมา9โลค่ะเหลือ46ใช่
แล้วชายหนุ่มนะคะดูแลทำไมต้องดูแลตัวเองให้หุ่นดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้ยนี่เขาลงไป12โล
ครับ
12เลยเหรอ
ใช่ซิกแพคขึ้นเลยอ่ะ
เอ้ยเรียกว่า
เ
ไม่
จับ
ออ
เชื่อ
มือกันลดเหรอคะ
อะไรนะคะ
จับมือกันสวยกันหล่อขึ้นถูกไหมคะ
ใช่จับมือเพราะว่าแบบ
ใช่ใช่
เหมือนกับว่าคุณเควินเขาพอเขารู้ว่ามินจะเข้าโปรเจกต์เนี้ยเขาก็เป็นห่วงค่ะ
อืม
เหมือนเขากลัวว่ามินจะแบบโหมงานหนักแล้วต้องมาลดความอ้วนอีกเดี๋ยวจะแบบ เดี๋ยวจะไม่ไหวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เลยเหมือนแบบเอองั้นเดี๋ยวเขาเข้ามาดูแลในโปรเจกต์เลยแล้วกันอะไรอย่างเงี้ย
อย่างการลดน้ำหนัก
แม้ว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์รูปร่างให้ดูเลยใช่ไหม
เออนั่นแหละ
ใช่
ใช่ครับ
คือลดไป 12 กิโลเลย
ใช่ครับก็มี footage บนเวทีในงานครับ
เราตรงนี้จะโชว์ไหมคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ไม่ได้
ให้ถอดตรงนี้เลยเหรอ
เออ
<laughs>
จะดีนะคะ
ไม่ค่ะ แซวแซวแซว
แซวแซวแซวอย่าง
แซวแซว
แต่ว่าซิกแพค
การลดน้ำหนักอะค่ะมันไม่ได้ง่ายๆอะค่ะเราต้องมีการดูแลกันและกันยังไงครับทั้งสองคนเลย
ผมว่าสำคัญเนาะพอมันทำด้วยกันน่ะมันไม่ใช่แค่วัยแต่ว่ามันทำได้ยั่งยืน
เออ
คือเราพยายามทำยังไงให้มันเป็นไลฟ์สไตล์ได้มากที่สุดอะครับคือโจทย์มันยากเพราะมีเวลาแค่2เดือน
อืม
แต่เรามองว่าก็ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราเลยแล้วกันในการที่จะทำตรงเนี้ยให้เป็นไลฟ์สไตล์
อืม
ก็ต้องมาช่วยกันลงตารางอะไรแต่พยายามทำให้สนุก
อืม
คิดเมนูว่าอยากทานอะไรอาหารก็สำคัญคิดท่าออกกำลังกายที่แบบเป็นท่าที่เล่นคู่ได้
เออ
อะไรแบบนี้ครับลู่วิ่งก็มันต้องหลายร้อยนาทีเนาะต่อ week ที่เราต้องทำกัน ก็จัดเวลาว่าให้ว่างตรงกันเขาก็เคลียร์งานในวงการผมก็เคลียร์งานธุรกิจผมแล้วก็มานัดเจอกันแล้วก็วิ่งบนลู่พร้อมกัน
เออ
มันเป็นอะไรที่สนุกอะครับผมว่าตรงนี้สำคัญ
แล้วบางวันเขาทำเขาไม่ปกติเขาไม่ทำอาหารนะเขาก็ทำอาหารแล้วก็เข้าครัวทำสเต็กให้มินกินอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
อ๋อสเต็กอะไรคะเมนูอะไรที่มินชอบกิน
ผมชอบทำสเต็กเนื้อแล้วก็สเต็กอกไก่ครับครับ
ค่ะ มินกินหมดไหมคะหรือว่า
โอ้หมดค่ะหมดแบบตั้งใจเลยเดี๋ยวกลัวเขาแบบไม่มั่นใจไงจะได้ทำให้กินบ่อย
น้อยใจเหรอ เรียกว่าโปรเจกต์นี้ทำให้ชีวิตคู่หมายถึงว่าการใช้ชีวิตด้วยกันนะคะมันมากขึ้นถูกไหม
ๆใช่
อืม
ก็เหมือนพอเข้าโปรเจกต์ก็ได้ใช้เวลาด้วยกันเยอะขึ้นเนาะเพราะว่าแต่ก่อนก็จะเหมือนต่างคนต่างทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่พอเป็นโปรเจกต์นี้ก็มันต้องนัดเวลามาวิ่งด้วยกันเว้ยเพราะว่าวิ่งชั่วโมงนึงมันเยอะมากเลยค่ะต่อวันเออแล้วเราก็บางทีมันเบื่อ
เออ อืม
เออวิ่งครึ่งชั่วโมงก็จะเริ่มในใจก็จะเริ่มคิดแล้วว่าแบบ พอได้แล้วมั้งอะไรอย่างเงี้ยเออหรือบางทีเห็นไก่ทอดก็แบบอุ้ยน่ากินมากเลยอะไรอย่างเงี้ยก็จับมือกันจูงวิ่งหนีไก่อะไรอย่างเงี้ยเออวิ่งหนีไก่ทอดตลกมากเลย
เออ อยากกิน
ก็ถือว่าได้เดทกันที่ออกกำลัง
เออ
ที่
กายเนี่ยเนาะ
ใช่
ใช่ใช่ครับเป็นแบบนั้นจริงๆ
ได้มีโอกาสได้ชื่นชมความสวยความหล่อของกันและกันหรือยังคะ
ชมตลอดเพราะว่ามันเหมือนกับว่าตลอดระยะเวลามันเห็นเลยว่าหน้ามันแบบหน้ามันแฟบลงแฟบลงแฟบลงตลอด
อืม เออ
ใช่
ค่ะก็หุ่นดีแบบนี้จะมีถ่ายแฟชั่นอะไรเป็นที่ระลึกไหมคะนอกจาก
อ
เออ
ค่ะ
า
ก็มีถ่ายรูปเก็บไว้ค่ะใช่
หรอที่เขาถ่ายร่างทองกัน
ถ่ายล้างทองเดี๋ยวเขาน่าจะลงไอจีใช่
อ๋อหรอ
เออถ่ายไป
วันไห
<laughs> กล้า
แล้ว
นคะจะได้แบบ
ลงไหมกล้าลงไหม
ได้โอเคโอเค
น่าจะวันนี้หรือเปล่าเออ
วันนี้อ๋อกี่โมงคะจะได้รู้
<laughs> จะได้ไปด
แต่เห็นูแล้วมันก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น inspiration เนาะ
อ่า
คือจริงๆมันก็ผมว่าเรื่อง body มันเป็นเรื่องกำไรมากกว่าแต่สิ่งที่เราได้คือเราได้สุขภาพที่ดีไปด้วยกันคือจริงๆอะพอเราออกกำลังกายคู่กันนะครับมันเห็นภาพเลยว่า สุขภาพที่ดีมันก็สำคัญ
อืม
คือสุดท้ายแล้วว่าถ้าเราให้ทำคนเดียวมันก็ อาจจะทำได้หรืออาจจะไปไม่ไหวด้วยซ้ำไปแต่พอเราทำเพื่อคนที่เรารักเนี่ยมันมีกำลังใจที่จะทำจริงๆมันก็ไม่ใช่คู่รักเนาะ แต่ว่าคนใกล้ตัวเราอ่ะคุณพ่อคุณแม่ผมคุณพ่อคุณแม่ของมินญาติพี่น้องก็เริ่มสังเกตก็เริ่มแบบ ทานอาหารตามเรา
เออ
นะครับเริ่มถามว่าเอ๊ะเราทานอะไรอยากดูจังเห็นเราชงไอข้าวเหนียวก็ชิมดูอย่างเงี้ยเห็นเราออกกำลังกายก็หันมาออกกำลังกายตามคุณแม่ผมก็เริ่มเดินทุกเย็นแล้วคุณพ่อก็เริ่มออกกำลังกายแล้วก็มองว่า มันเกิดผลดีที่ไม่ใช่อยู่แค่เราแต่ว่าคนอื่นก็ได้ด้วยครับ
แต่หลายคนเห็นว่า feedback นี้เขาก็อาจจะคิดอุ๊ยหรือว่าจะมีข่าวดีเร็วๆนี้หรือเปล่าเพราะว่าเตรียมตัวแล้วทั้ง พร้อมซ้อมเป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ ค่ะก็มีคนแซวเหมือนกันว่าแอบซุ่มใส่ชุดแต่งงานหรือเปล่าเนี่ยมาลดความอ้วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีคนแซว
เออ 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 พี่เควินว่าไงคะ
มี plan ไหมคะ
ก็ รอติดตามนะครับ
เออเร็วๆนี้หรือเปล่า
อ่า
ไม่คืออย่างนี้มินก็บอกว่าเดี๋ยวจะไปต่างประเทศอยู่
คะ
ใช่จะไปฝรั่งเศสเดือนนี้แหละ
ใช่ซึ่ง
เออนี่แหละ
โป๊ไหมโป๊ไหมโป๊ไหม
ไม่มีใช่ไหมไม่มีใช่ไหม
เดี๋ยวก็จะรู้กันเนาะ
คืออย่างนี้ก่อนนะนี่
<laughs> เราเขาอยู่ตรงนี้เราจะเซอร์ไพรส์เขาต้องเก็บไว้นะใช่
ก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกแต่เขาก็ต้องทำการบ้านเนาะคือมินต้องสวยตลอดอย่างที่บอกแต่ขอดูเล็บ
ไหมครับ
มินยังไม่ได้เนี่ยเล็บ
หน่อยค่ะ
เออทำเล็บไปแล้ว
แต่ว่าจริงๆหลายเทศกาลแล้ววันเกิด anniversary มันก็ทุกคนลุ้นน่ะอย่างล่าสุดก็ลุ้นนึกว่าจะขอแต่งกันแล้วอะนะ
ทุกคนลุ้น ลุ้นทุกเทศกาลเลย
เอออ่ะ
ไม่แต่มินดีใจนะคะที่แบบทุกคนเชียร์เหมือนทุกคนยินดีกับความรักครั้งนี้ของมินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากให้แบบสมหวังเชียร์อะไรอย่างเงี้ยดีใจ
เออ
แต่วันเกิดก็ได้อะไรนะตุ๊กตา
วันเกิดปีนี้ได้แหวนค่ะแต่เป็นแหวนเพชรที่เป็นวันเกิดนะ
ได้แหวน ได้แหวนเซอร์ไพรส์
อ่าไม่
ตอนแรกเห็นก็ตกใจเหมือนกันแหวนอะไรอย่างเงี้ย
ได้กี่วงแล้วอ่ะมีเยอะ
ก็2 วงแล้วเนาะใช
อ่ะแล้ววง่ที่ใส่มานี่คือ
อันนี้ของตัวเองค่ะอันนี้ของตัวเอง
ออกแบบตัวเอง
อันนี้ถามเผื่อๆสมมติถามคุณเควินแล้วกันนะคะสมมติมินไม่อยู่
ครับ ครับ
สมมติจะต้องมีแบบเซอร์ไพรส์อะไรเงี้ย
สมมติมินไม่อยู่เดี๋ยวมินออกไปก่อนก็ได้นะ
มินไม่อยู่ด้วย
มันจะต้องวงใหญ่กว่านั้นไหมคะ
ก็ อะไรที่ทำให้เขามีความสุขเราก็พร้อม
เออซึ่งพี่มินมีความสุขกับวงใหญ่ๆหรือเปล่า
อยากได้เท่าไหร่บอกเขาไปเลยค่ะ
ก็ จริงๆมันไม่ได้สำคัญหรอกค่ะขอแค่เขาแบบจริงใจก็พอแล้วค่ะ
แล้วเราไป วันที่เท่าไหร่นะคะเดือนนี้ตุลาคม
วัน วันที่เท่าไหร่นะมินจำวันที่ไม่ได้อ่ะ
อืม
อืม
เดือนนี้แต่จำได้ว่าเดือนนี้
กลางๆเดือน
แต่ว่าเดือนตุลามีความสำคัญยังไงกับเราครับพี่มีนค่ะอาจจะเป็นเวลาสำคัญก็ได้ใช่ไหมคะ
เดือนตุลาหรอก็เป็นเดือนที่ดีเนาะ
เออ
เอาเป็น อ่ะสมมติถ้าสมมติเราขอปุ๊บปั๊บลงรูปให้ได้ดูกันบ้างไหมคะ
ก็ถ้าเกิดมีข่าวดีก็ทุกคนก็จะได้ทราบทั่วกันใน IG แน่นอนค่ะ
แต่ใจคุณเควินอยากจะมีครอบครัวแล้วไหมคะแบบ
ก็พร้อมครับพร้อม
พร้อม
อยากอุ้มลูกอุ้มอะไรเงี้ยไหม อันนี้
ก็อยากมีครอบครัวที่อบอุ่น
อยากมีลูกกี่
อืม
มันเป็น
คนคะ
แบบฐานใจเราอยู่แล้ว
อืม
ลูกจริงๆก็ ไม่ได้ติดอะไรนะครับคือเน้นว่าเราเลี้ยงเขาได้เต็มที่และได้คุณภาพมากกว่า
กี่คนก็แล้วแต่ ต้องถามมินก่อน
แล้วแต่มินใช่ไหมแล้วแต่มิน
อะไรมิน
ใช่ๆ
ค่ะเดี๋ยวรอ มีภาพใน
มีขั้นในหัวไหมคะ
อ๋อมีภาพในหัวหรือยังใช่ไหม
เออ
มีแล้ว
มีแล้วด้วย
โรงพยาบาลไหนอย่างเงี้ยเหรอ คลอดตรงไหนอย่างเงี้ยเหรอ
แต่ของมินก็ยังแบบว่า ยังคิดภาพไม่ค่อยออกนะ เหมือนว่ามันก็มีภาพแหละแต่ว่ามันก็ยังลางๆอยู่อะไรอย่างเงี้ยยังไม่รู้ว่าตัวเองจะจัดการ step ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
งั้นถามเรื่องความเชื่อแล้วกันมีคนทักไหมคะว่าเออปีนี้น่าจะได้มีข่าวดีอะไรอย่างเงี้ย
มินว่าคนเชียร์เป็นคนไม่ทักหรอกแต่ว่าคนแบบเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่อย่างเงี้ยมากกว่าคนจะเป็นแนวเหมือนเร่งอ่ะเหมือน
อืม จริง
ไม่เร่งหรอก
<laughs> เร่งอ่ะเออใช่
เอาแต่ว่าก็เดี๋ยวรอถึงจังหวะที่เหมาะสมนะคะ
ใช่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
ะ